มาชมวิวกันเด้อเพื่อนๆ ไปละ แอดพามาย่างเบิ่งแพะเด้อเพื่อนๆ แพะ ย่างออกกำลังกาย เมื่อย ดูแลคนป่วย ดูแลพ่อใหญ่เมื่อย มื้อใดก็เมื่อย มื้อใดก็คิดฮอดหลาน มื้อใดก็อยากกลับ ถ้ากลับไปเพิ่นก็ตายคนเดียว ก็เลยต้องทนจ้ะเพื่อนๆ สงสาร สงสาร คือบางมื้อเพิ่นเว้าบ่ออกข้อยก็ไห้ บางมื้อเพิ่นฮ้ายข้อยหลายข้อยก็ไห้ มีหยังดอกเพื่อนๆ ก็แยกมาย่างออกกำลังกายจ้ะ ก็พามาเบิ่งแพะเนี่ยเห็นบ่ แพะกินหญ้าทุ่งกว้างไง เที่ยถ่ายคลิปยาวๆ ก็สงสารหมู่เบิ่งเนาะ ถ้าผู้ใดมีโทรศัพท์หลายๆ เครื่องก็เปิดถิ่มไว้ อันหน้านี่ก็ไคแน่อยู่ดอกจ้ะ ถ้าหญ้าไอ้หิมะตกติ เนาะ สงสาร ทั่วป่าเขาคุ้ยหญ้าทั่วสิได้มาไหมเพื่อนๆ สงสาร ยายพามาย่างออกกำลังกายจ้ะ มาเบิ่งแพะกินหญ้า เนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อเพื่อนๆ อยู่ในป่าก็มี อยู่พู้น ยายสิกลับแล้วค่ะ ก็เลย สิกลับละ เพราะยายหิวข้าวละจ้ะ 5 โมงกว่าละจ้ะ ยายบ่ยากจ้ะ ยายมีป่นปลาอยู่ กินกับบักเขือ <laughs> กินกับบักเขือเปาะ นี่ กินหญ้าแซ่บบ่จ้า แซ่บบ่ กินหญ้าแซ่บบ่ กินหญ้าแซ่บบ่ บอกกะแยดนี่ กล้าไปใกล้เขาเท่าใดดอกจ้ะ กินหญ้าให้มีความสุขเด้อจ้า จักผู้ใดสิมาเบิ่งเฮาดอกเนาะ เขาให้เวลา 4 เดือนเนี่ย ผู้ใดครบอันนี้ก็ได้จ้ะ ป๊าด ยายบ่สิบ่นั่งเบิ่งหมู่อันหมดมื้อหมดคืนบ่หลับบ่นอนติ เออ ให้หมู่มาเบิ่งยายแอด ยายก็สินั่งเบิ่งหมดคืนตั๊วเนาะ บางหมู่ก็ชั่วโมง บางหมู่ก็ 30 นาที บางหมู่ก็ 20 นาที ทั่วมันสิไป โอ้ย ก็ตายพอดีแล้วเด้อ มื้อหนึ่งก็สิเบิ่งได้ถึง 10 คนแล้วบ่ล่ะเพื่อนๆ จ๋า เลยก็ 10 คนก็ตายแล้วดีเด้อ 24 ชั่วโมงอะ ยายแอดก็ต้องพักผ่อนเด้เพื่อนๆ เนาะ ตายพอดีเด้อเพื่อนๆ ถ้าสิซอยเนาะ แต่ว่าก็ต้องซอยเบิ่งกันซึ่งกันแล้วเนาะ ถ้าเฮาบ่เบิ่งเขา เขาก็บ่มาเบิ่งเฮาเนาะ เขาก็บ่เห็นเฮา เขาก็บ่เข้ามาหาเฮาอีกแหละ โอ้ยเนาะ เฮาต้องเข้าไปเบิ่งเขา เฮาถึงเห็นเขา เขาถึงเห็นเฮา เออ มันก็เว้าบ่ได้เนาะ ถ้าเฮาบ่ไปหาเขา เขาก็บ่มาหาเฮาซั้นเด้ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ทั่วสิได้ก็ได้ ทั่วสิได้คลิปหนึ่งคลิปหนึ่ง มันเมื่อยแท้ๆ เด้เพื่อนๆ เนาะ ถ่ายคลิปก็ฮู้ตั๊ว บ่ได้ง่ายๆ เนาะ ถ้าบ่มีเวลาอีหลีก็สิคือบ่ได้คลิปดอกเพื่อนๆ จ๋า บ่ได้คลิปแท้ๆ แน่ๆ นอนๆ เออ มานั่งซื่อๆ เฮาสิได้มุมนั้นมุมนี้ติเนาะเพื่อนๆ เนาะ แม่นบ่แม่นคือข่อยเว้าบ่เพื่อนๆนี่แพบน่าฮักน่าฮัก สงสารตอนไอ้ที่อันหิมะตกดอก หิมะตกแหมเพื่อนๆ เขาก็เอาผักเขาคุยทั่วสิฮอดหญ้าเนี่ยหนาตึบเด้อถ้าหิมะมันตกนั่นเพื่อนๆ เขาก็สิชินชาแล้วล่ะ เนาะข่อยว่า ก็คือเฮานั่นล่ะ กินส้มตำเผ็ดเท่าใดก็คือเผ็ดไง คนเขากินบ่ได้เขาก็กินบ่ได้ <laughs> ยายแอดเว้าถูกบ่เพื่อนๆ เนาะแม่นบ่ <laughs> อย่าเพิ่งหัวยายแอดเด้อสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ล่ะจ้ะยายแอดก็พามาย่างออกกำลังกาย แต่มันบ่มีผู้คนหลาย เนาะก็ต่างคนต่างเฮ็ดงานมื้อนี้วันเสาร์จ้ะ มื้ออื่นน่ะคนหลายสิย่างพาลูกเต้ามาย่างเล่นเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้ะบ๊ายบาย